สวัสดีค่ะ ออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงของชาวราศีกันย์ธาตุดินเป็นคลิปความรักประจำเดือนธันวาคมนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนถึง 15 ตุลาคมนะคะ หอบเสื่อผืนหมอนใบมาเลยละเนี่ย มาด้วยความแร้นแค้น มาด้วยความลำบาก หากินยากอยู่ยากมากเลย กว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้ ทุกวันนี้ฉันน่ะมีความสุขแล้วลูกฉันก็แต่งงานแล้ว ลูกฉันก็มีครอบครัวและมีความสุขแล้ว บนแผ่นดินนี้ เนี่ยค่ะ ชาวราศีกันย์ต้องการให้ออร่าสื่อให้กับเพื่อนๆได้ฟังว่าชาวราศีกันย์ก็มีนะคะ ที่เขาสำนึกในคุณของแผ่นดินเนี่ยมีนะคะ มีจริงๆ แล้วเป็นมหาเศรษฐีด้วยเราไม่ทราบว่าเราอ่านดวงใคร แต่เรากราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ที่ให้เราเนี่ยได้อ่านดวงของท่าน เมื่ออดีตฉันลำบากมาเลย ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลยอ่ะมีแต่ปัญหาทั้งนั้นเลย ถิ่นที่ฉันอยู่มันมีแต่ปัญหา มันมีแต่การสู้รบ มันมีแต่แล้งแค้นหากินไม่ได้ ใบไม้มันยังไม่มีขึ้นเลย แล้วฉันเนี่ยก็อยู่อย่างแบบว่าโหยหาทางออกแทบไม่เจอ รอจังหวะและโอกาสจนฉันได้มาอยู่ที่ใหม่ ข้ามมาอยู่ที่ใหม่ที่มันอุดมสมบูรณ์จนฉันได้เป็นเศรษฐี และฉันก็มาอยู่กับภรรยาฉันสร้างครอบครัวสร้างกิจการสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง จนทุกวันนี้ฉันกับภรรยาฉันเนี่ยร่ำรวยมหาศาล ฉันคือชาวราศีกันย์ตอนนี้ลูกเขาเนี่ยก็ได้แต่งงานมีความสุขและมีครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็มีน้ำใจต่อไปต่อไปต่อไป เหมือนอย่างที่เขาได้กระทำมาในอดีตจนถึงปัจจุบันนี้เลยค่ะ มีความสุขนะคะเนี่ยออร่าได้อ่านคลิปของคุณเนี่ยราศีกันย์ธาตุดินท่านเนี่ยออร่าถือว่าเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ได้มาขึ้นในไพ่ของออร่านะคะ ให้อ่านให้กับเพื่อนๆที่เขาเป็นชาวราศีกันเนี่ยได้ฟังนะคะออร่ากราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยคำบางคำของออร่าอาจจะไม่สุภาพอาจจะไม่น่ารักนะคะ อาจจะไม่ถูกใจท่านทั้งหลายนะคะออร่าก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แต่ว่าให้เน้นถึงความจริงใจของออร่าทาโร่ที่ทำเพื่อทุกๆคนนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ส่วนรวมนะคะ บัดนี้ออร่าได้อ่าน ราศีกันย์เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่ามันมีความสุขต้นเนี่ย บากบั่นสู้ แล้วก็กลางสบาย แล้วก็ได้มาถึงลูกหลานของเขา ซึ่งอยู่เย็นเป็นสุข มีแต่ความสุข มีแต่ความสงบทั้งนั้นเลย เขาเนี่ยคือกันคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในผืนแผ่นดินไทย คือหนีข้ามน้ำข้ามทะเลมา แล้วมาประสบความสำเร็จในผืนแผ่นดินไทย กราบขอบพระคุณราศีกันย์ ฝากให้เพื่อนๆทุกท่าน ช่วยกันกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับออร่าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ